แกะออกจากถุงพลาสติกก่อน พระอาจารย์เอาทั้งถุงพลาสติกนั้นใส่ไมโครเวฟค่ะ และพระอาจารย์ฉันแบบนั้นมา5 ปี เพราะฉะนั้นในถังที่เป็นสีดำนั้นเหมือนที่เราเอาถุงพลาสติก เผาไฟแล้วก็หยดน้ำลงไป น่ากลัวไหม เพราะฉะนั้นใครที่มีไมโครเวฟอยู่ที่บ้าน พอรู้อันตรายจากไมโครเวฟแบบนี้เดี๋ยวฉันเอาไปให้คนอื่นอย่าให้เขานะคะ เพราะว่าถ้าคุณเอาไปให้เขาคุณก็บาปอ่ะ เพราะคุณรู้ว่าคุณใช้ไม่ได้มันไม่มีประโยชน์คุณไปให้คนอื่นต่อได้อย่างไร ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่มันอยู่ในบ้านแล้วก็อย่าเสียบไฟอย่ากอดมันเอาไว้กันมด เอาพวกขนมอะไรก็ได้ใส่ลงไปแล้วไม่ให้มดมันเข้า นะ เอาเป็นตู้เฟอร์นิเจอร์ไปก็แล้วกันอย่าไปให้เพื่อน เพราะเพื่อนใช้เพื่อนก็ป่วยอีกถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณนึกภาพของที่ร้านเซเว่นตอนนี้ที่คุณให้ลูกหลานของคุณเดินเข้าไปซื้อไส้กรอก เดินเข้าไปซื้ออาหารที่มันใส่กล่องโฟมที่กล่องโฟมพลาสติก และกล่องโฟมพลาสติกของเซเว่นอีเลฟเว่นนั้น ไม่มีกล่องโฟมอันไหนสีขาวเลยมันใช้สีดำ ทำไมมันใช้สีดำ เพราะว่าพลาสติกเสียทั้งหมดนั้นมันเอาไปทำเป็นพลาสติกที่ทำใหม่ แล้วก็ให้ไม่เห็นสิ่งสกปรกข้างในก็ใส่สีดำลงไป แล้วคุณลองคิดว่าสีดำนั้นพอผ่านไมโครเวฟอีกทีหนึ่งมันเข้าไปในอาหารแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ท่านมาแล้วต้องรู้และต้องปฏิบัติ ไม่ใช่สะบัดออกจากนี่ไปแล้วออกไป ฉันก็เข้าตรงนี้แฟมิลี่ไม่ไกล เดี๋ยวออกไปกูกินน้ำโค้กเลย เดี๋ยวออกไปนะฉันจะกินไอศกรีมแท่งเลย แล้วออกไปเนี้ยเขาบอกแล้วว่าถอนจากที่นี่ไปเมื่อก่อนหิวเมื่อไหร่ก็แวะไป เดี๋ยวนี้ออกไปหิวเมื่อไหร่กูก็ไม่ไป ใช่ไหมมันเขียนว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เราก็เปลี่ยนใหม่เลยหิวเมื่อไหร่ก็ไม่ไป แล้วจะเขียนแบบนั้นได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจกับกายเราต่างหาก ใช่ไหมฮะว่าเราจะ เดินแบบไหน ในเมื่อเห็นแล้ว คือคุณเห็นแล้ว อันหลักสูตรนี้คือหลักสูตรที่บอกว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ทั้งหมดเห็นไหมอยู่5 วัน คุณเป็นที่พึ่งของตัวเองถูกไหม เราไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลยถูกไหม สวนต้นคุณก็สวนเอง กินน้ำคุณก็เดินมากินเอง นอนคุณก็ไปนอนเองถูกไหม โทรศัพท์คุณจะเปิดคุณจะปิดก็อยู่ที่คุณเองถูกไหม เราเป็นแค่สะพาน ให้คุณเดิน ใช่ไหมคุณทำเอง รู้เอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอันนั้นหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าหลักสูตรนี้คือตนแลรู้เฉพาะตน ไปบอกให้คนอื่นเขาเชื่อไหม เขาไม่เชื่อหรอก แค่เราเห็นเองรู้เอง พอแล้ว แต่หน้าที่ต่อไปของเราคืออะไรอีกล่ะ บอกบุญ เขาบอกว่าทำได้ไม่จำกัดการ เราบอกแล้วหน้าที่เราคือบอกต่อ บอกแล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขา แต่เรานั้นได้แล้วอย่าเก็บไว้คนเดียว การต่อบุญที่ใหญ่ที่สุดนั้นคือการบอกบุญต่อ บอกบุญต่อลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่าลาภที่ยิ่งใหญ่ก็คือความไม่มีโรค เราเอาลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปบอกเขา คือการที่ทำให้เขาไม่มีโรค เขาจะรับหรือไม่นั้นอยู่ที่บุญและกรรมของเขาว่าเขาจะถึงหรือยัง นั่นคือหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำ ในเมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทำได้ ตนแลรู้ได้เฉพาะตนได้แล้ว รู้แล้ว หน้าที่ต่อไปก็คือบอกได้ไม่จำกัดการ เจอใครตรงไหนที่เราสามารถบอกเขาได้บอกเลยเป็นการบอกบุญบอกให้เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นเป็นเรื่องบุญและกรรมของเขาอันนี้คือ3อย่างที่เราเจอและเราเห็นและมีหน้าที่ต้องทำต่อแค่นี้เองแต่สิ่งที่เราเห็นและรู้เองแล้วเนี่ยตอนที่เราจะกลับไปเนี่ยเดินออกจากศูนย์แล้วถามว่าถ้าออกจากนี้แล้วฉันจะกินอะไร มันไม่มีอะไรกินอะไรได้แต่เราไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะ เรากินเพื่ออยู่ แล้วเรากินเพื่ออยู่อยู่เพื่ออะไร อยู่เพื่อต้องการที่จะดับได้ดับนั้นคือดับอะไรดับขันธ์ห้า กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อดับ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยากได้ คนละแบบเลยนะ อยู่เพื่อกินกินแล้วอยากได้ต่อก็คืออยากได้ประเทศไง อยากได้ของคนโน้นคนนี้ไง กินอิ่มเสร็จแล้วแค่นี้ไม่พอจะกินอีกอยากได้อีกแต่พวกเราไม่ใช่ พวกเราคือกินเพื่ออยู่อยู่เพื่อดับ นะคะอยู่เพื่อดับดับความอยากได้อยากมีอยากเป็น ดับโรคภัยไข้เจ็บไม่ให้เข้ามาหาเราอีก พอเราไม่ได้เราดับความอยากได้อยากมีอยากเป็นเราดับโรคที่เราไม่อยากมีต่อไปเราดับจิตและดับกายได้ นึกภาพออกไหมคะต่อไปเราดับจิตกับดับกายได้แล้วพอดับจิตดับกายได้แล้วต่อไปกายเราซึ่งเป็นกายหยาบมันจะเป็นกายที่บริสุทธิ์ขึ้นพอเป็นกายที่บริสุทธิ์ขึ้นเนี้ยเรายังไม่ถึงขั้นนิพพานก็จริงแต่เราก็เกิดภพภูมิหน้าที่ได้เกิดในมนุษย์ที่มีภูมิปัญญาดีกว่านี้แล้วก็เกิดในภพภูมิเดียวนี้ภพภูมินี้ก็คือเกิดเป็นคนก็จริงแต่เกิดใน ดงที่มีพระพุทธศาสนาที่เราได้เจอพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัยไง นะคะนี่คือสิ่งที่เรามาฝึกกันภายใน6วันนี้ นะ หนูเชื่อว่าในรุ่นที่121นี้เนี่ยจำนวนทั้งหมดในที่ดันจากเราไปบ้างแล้วแล้วก็ที่ยังเหลืออยู่ทั้งหมดในรุ่นนี้เรามีทั้งหมด89ท่าน นะใน89ท่านนี้เนี่ย คนเดิมที่เคยมีมาก็ประมาณ30กว่าท่านคนใหม่ก็ประมาณ60กว่าท่าน ท่านเนี่ยสิ่งที่เราได้ทั้งหมดใน6วันนี้เนี่ย สิ่งแรกถ้ายังไม่เผื่อแผ่คนอื่นก็ทำกายในให้เราก่อนนะคะ กลับไปแล้วเนี่ยเนื้อสัตว์ใหญ่นั้นเนี่ยมันเป็นกายหยาบ เนื้อสัตว์นั้นก็เป็นกายหยาบลำไส้เรา9เม็ดเนี่ยถ้าเอาเนื้อหยาบหยาบพวกนั้นลงไปเนี่ยกว่ามันจะย่อยสลายได้เนี่ย ก็ประมาณ7วัน7วันนั้นมันเน่าไปถึงไหนแล้วนึกออกไหม พอเน่ากันในลำไส้นั้นทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยกลิ่นแรงกลิ่นจักระแร้แรงกลิ่นเหงื่อแรงกลิ่นตัวแรงเราก็ไปซื้อโรมาทาจักระแร้ แต่พอหลังจากตอนเย็นพอมาล้างออกมันก็เหม็นเหมือนเดิมถูกไหมเพราะข้างในเหม็นข้างนอกเหม็น ข้างในป่วยข้างนอกป่วยเมื่อใดที่กายในสะอาดกายนอกสะอาด วันนี้ถ้าหนูอยากจะให้ทุกคนเห็นไปหา พี่คนที่วันแรกที่มากับแม่น้องกันเตอร์ ที่มาแล้วเป็นหน้าผากเป็นปีกผีเสื้อจำได้ไหมคะ ไปข้างล่างแล้วใช่ไหมคะ อาเจียนเหรอคะ ตอนนี้หน้าตาเขาเปลี่ยนแล้ว6 วันเองหน้าผากเนี่ยหายไปหมดเลย หน้าผากใสแล้วเหลือข้างล่างเป็นปีกผีเสื้ออยู่นิดเดียว ทำไมถึงหายได้เร็วขนาดนั้นเพราะทุกคนลองหันมองไปที่หน้าของแต่ละคนที่มาวันแรกกับว่าวันนี้ดูสิ ว่าหน้าเปลี่ยนไปไหมมันใสขึ้น แต่สิ่งที่หนูอยากจะให้เห็นอีกคนหนึ่งเดี๋ยวหนูจะจริงๆแล้วหนูทำไม่ทันพี่ประทีปอะค่ะ พี่ประวิตรอะค่ะพี่ประวิตรพี่ดูพี่ประวิตรดิ เดี๋ยวหนูให้ดูรูป พี่ประวิตรมาที่หนูมัน2 เดือนไหมพี่2 เดือน2 เดือนที่แล้วที่พี่ประวิตรมาหาหนูเนี่ยวันนี้พอดีพี่ต้นน่ะเขาเอารูปของพี่ประวิตรไลน์เข้ามาที่หนู หนูเห็นหน้าพี่ประวิตรแล้วพอมามองวันนี้คนละคนอะ ตอนที่มาหาหนูเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยมันมีรอยย่น ถี่เลยนะพี่นะ ถี่เลยนะพี่ประวิตรนะ แต่พี่ฤดียังไม่ได้เปลี่ยนเหมือนพี่ประวิตรนะเพราะว่าผู้หญิงจะเปลี่ยนน้อยกว่าผู้ชายแต่ผู้ชายเปลี่ยนเร็ววันนี้ดูหน้าพี่ประวิตรดิพี่หันไปให้เขาดูหน่อยดิ หน้าผากอะตึงหมดเลยเห็นไหมฮะ ตึงหมดเลยแต่ตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยหนูให้ดูมันจะย่นย่นย่นแบบนี้เลยหนูเห็นรูปที่พี่ต้นไลน์หนูมากินบอกพี่ประวิตรนี่เมื่อไหร่อ่ะ พี่ประวิตรบอกว่าเมื่อ2 เดือน คือถ้าไม่เอารูปมาเทียบเราจะจำไม่ได้ไง แต่มันย่นหมดเลยนะครั้งนี้ผ่านไปแล้ว5ใช่ไหมคะ5 แก้ว เดี๋ยวคืนนี้6 แก้วแล้วเดี๋ยวหนูจะเอารูปของพี่นั้นเทียบเลยแล้วก็หนูจะทำให้ดูเหมือนกับรูปของพี่หนุ่มอะที่ว่าก่อนมารูปของโอกับเหมียวอะที่ว่าก่อนมากับกลับไปอะกี่เดือนเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนได้แบบนี้จริงๆแล้วทำไมมันเปลี่ยนได้ขนาดนี้เพราะเราเอาขยะเททิ้งไง เราเอาขยะออกไง เข้าใจอย่างคันนี้นึกภาพออกแล้วใช่ไหมว่าให้หาหมอให้ตาย ให้ไปกินยาไปกดให้ตายโรคพวกนั้นมันไม่มีวันหายจากเราได้เลย มันไม่มีวันหายจากเราเลยแต่วันนี้พอมันเอาออกแล้วเนี่ยนึกภาพออกว่ามันหายถ้าคุณเห็นพี่ส้มเมื่อเดือนที่แล้ว พี่ส้มเมื่อเดือนที่แล้วตาถลนออกข้างนอก ตาถลนออกข้างนอก หน้าพี่ส้มเนี่ย มันจะอยู่เป็นแบบ กองกองอะค่ะ กองกองแล้วผอมแบบนี้แล้วพี่ส้มมาเดินครั้งที่แล้วนะต้องมีเกตประคองตลอดเวลานะพี่ต้นนะ เกตต้องประคองเพื่อนนะคะ ทั้งที่ก็เป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย ครั้งที่แล้วเขารู้เขาจะออกได้ประมาณ5 หรือ 6ไม่รู้นะหนูจำไม่ได้ แต่ครั้งนี้พี่ส้มได้แค่4แค่นั้นไปไม่ไหว แต่พี่ส้มเปลี่ยนไปหมดเลยอะแค่ เดือนกว่าๆพี่ส้มตาเล็กกระบอกตาเนี่ยมันเล็กลง แล้วหน้าเนี่ยใสขึ้น นะหนูบอกเลยว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ทำให้คนที่ป่วยถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเขาจะอยู่เย็นๆไปจนได้จนวันละสังขารได้ แต่ถ้าเขาวิบากบุญดีนะหนูไม่รู้อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ของพี่ส้มก็ได้ ถ้าเขาวิบากดีแล้วเทพิษออกแบบนี้แล้วเขาสามารถส่งร่างกายไว้ได้เนี่ย ถ้าเขาฟื้นกลับมาได้เขาก็เป็นบุญให้กับอโศกอีกคนหนึ่งนะ เขาก็เป็นบุญให้กับอโศกอีกคนหนึ่งนะเพราะว่าพี่ส้มนั้นอยู่ในโครงการของเราแบบที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วทำไมเราถึงมีก็คืออยากจะบอกว่าที่เราทำแบบนี้ก็เพราะว่า คุณลองคิดดูสิว่าคนคนหนึ่งเนี่ยพอป่วยแบบนี้แล้วถ้าเรื่องเงินก็ไม่มีเนี่ยแล้วยังต้องดิ้นรนเพื่อหาเงินเพื่อคนเรามันต้องดิ้นรนชีวิตรอดถูกไหม แค่เครียดเรื่องเอาเงินมารักษาตัวเนี่ยมันก็ตายไปแล้วซีกหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศที่รัฐบาลไม่ได้ช่อฉนเหมือนคนสวีเดนเนี่ย คุณเป็นโรคพวกนี้เนี่ยคุณได้นอนที่ VIP เลยด้วย เขาจะดูแลคนที่เป็นโรคแบบนี้ เหมือนคนที่เป็น VIP เลยแต่ของเราคนที่เป็นโรคแบบนี้มันใช้ตีนเขี่ยทิ้ง ใครทำ นักการเมืองไง แต่คนอโศกเขาบอกว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี เราคนอโศกก็จะโต้กลับไปว่าในโลกนี้มีคนที่เป็นทุนเท่านั้นแหละที่คิดแต่ของที่ไม่ฟรี แต่การที่คิดจะให้มีในอโศกคือมีของฟรีในประเทศไทยนี้มีของฟรีที่อโศก ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองเดินไปที่ ตลาดอตก.หรือตรงไหนที่เป็นของอโศกทั้งหมดเขาจะเขียนไว้เลยว่าอาหารนั้นถ้าข้าวหนึ่งอย่างกับหนึ่งอย่างราคา0 บาท ทุกที่ที่เป็นของอโศกแต่ถ้าข้าวหนึ่งอย่างกับสองอย่าง15 บาท นั่นคือถ้าคุณกินสองอย่างแสดงว่าคุณพอมีเงินถูกไหมเอาเงินของคนที่มีเงินพอที่จะแบ่งตรงนั้น5 บาทไปสู่กองกลาง เพื่อจะ